สาธิตวิธีการโกงการพนันคือการเล่นไฮโลนะครับ โดยเซียนพนันท่านหนึ่ง ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมพอดี
นพดลไปอยากให้คนเข้ามา
ท่านอยาก
อย่าเพิ่งไง
ให้เป็นวิทยาทานสำหรับผู้ชอบเล่นการพนันทั้งหลายนะครับว่าการพนันไฮโลนะครับหรือการพนันทุกชนิดนะครับเป็นของสิ่งผิดกฎหมาย เมื่อท่านไปเล่นในการพนันที่ใดแล้ว ย่อมมีการโกงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ก็อยากให้เป็นวิทยาทานสำหรับ ทุกท่านที่ชอบเล่นการพนันนะครับ โดยต่อไปจะเป็นการสาธิตการโกง
อืม
ไฮโลนะครับโดยวิธีการเสียบฝานะครับซึ่ง ก็จะมี
เข็ม
เข็มนี่ครับนี่คือเข็มนะครับเข็มก็จะเป็นเข็มแทงไปที่ฝานะครับโดยเซียนไฮโลคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนแทงโดยเอากาวพร้อม พร้อมอุปกรณ์การเสียบนะครับไว้ที่มือ อุปกรณ์ก็จะมีฐานเล็กๆนะครับมีมีเข็มแทงนะครับเข็มแทงนี้ก็ประกอบด้วย กล้องนะครับจะมีกล้องนะครับ กล้องเมื่อเราเสียบไปแล้วกล้องก็จะผ่านส่งภาพผ่านไปที่
จอ
หน้าจออีกของอีกหน้าไม้อีกคนหนึ่งนะครับอ่า ซึ่งก็เป็นตัวนี้ก็เป็นภาพเป็นลายอยู่นะครับพอเสียบเข้าไปปั๊บภาพก็จะปรากฏที่หน้า หน้าจอของหน้าไม้อีกคนหนึ่งนะครับ
อืม
ต่อไปก็เจ้ามือเขาก็จะเขย่านะครับ เจ้ามือจะเขย่านะครับ
อืมอืม หันทางนี้ถูกแล้วผมจะได้เออมาขยับเลย
เดี๋ยวจะสาธิตการเขย่านะครับถือว่าเจ้ามือคนหนึ่งเป็นคนเขย่านะครับ เขย่านะครับดูนะครับ เขย่าปั๊บ ก็จะมีการเล่นเกิดขึ้นหน้าไม้คนหนึ่งคนที่จะ ลงมือทำงานนะครับคนที่เสียบนะครับก็จะลิ้น
อืม
จะขอลิ้นนะครับจะขอลิ้นเสียบปั๊บ จะขอลิ้นนะครับ ครับ
เห็นไหม
เห็นไหมครับ
มันกำลังนิ่งเลยมันยังมองไม่เห็นชัด ยังไม่เห็นลายๆพอนะ
ภาพก็จะปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับหน้าภาพก็ที่จะปรากฏที่หน้าจอของ
ต้องขยับฮะเออ
อ่าเจอเลยครับเห็นไหมครับภาพก็จะปรากฏที่หน้าจอของหน้าไม้คนนี้นะครับเป็นรูปหกนะครับเป็นรูปหกเออข้างใช่ไหมข้าง
ข้างตัวข้างบนสอง
ข้างบนสองนะครับข้างข้างเราหกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเราขยับอีกครั้งนึง
เสียบไปกัน
ดูอีกครั้งนึงนะครับ บางทีก็จะกำเงินมาอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ครับบางทีขึ้นหน้าหน้าไม้ที่คนเสียบนะครับก็จะกำเงินปิดบังซ่อนเร้นนิดนึงอ่าปิดบังไว้ที่ฝ่ามือนะครับดูนะครับ
อืม
อย่างที่ฝ่ามือ
มันน้ำไป
อ่าทำหนาๆนะครับ
ถ้ามันน้ำมันแทงมันทะลุ
ยิ่งเล่นตอนกลางคืนยิ่งโกงง่ายนะครับส่วนมากจะเล่นตอนกลางคืนใช่ไหมครับอ่าส่วนมากจะเล่นตอนกลางคืน ก็ อ่าหน้าไม้จะเป็นเจ้ามือนะครับก็เขย่านะครับเขย่าไปเบาๆ อ่าก็จะมีการแทงกันไปหน้าไม้คนที่จะลงมือทำงานนะครับก็จะ อ่าลิ้นอ่าลิ้นนะครับ ก็จะใช้ลิ้นปุ๊บ ภาพก็จะไปปรากฏที่หน้าไม้คนหนึ่งนะครับ
อืม
เป็น ห้ากับสองนะครับเป็นห้ากับสองใช่ไหมอ่านี่แหละครับคือ อ่าวิธีการโกง ไฮโลการพนันนะครับ ก็อย่าไปเล่นนะครับ การไฮโลการพนันเป็นของสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ไม่ดีนะครับ เป็นบายบายมายมุกนะครับ นี่คือขอฝากไว้นะครับว่า การเล่นการพนัน เป็นของผิดกฎหมายแล้วก็ทำให้ชิบหายนะครับ ขอบคุณครับ